Till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is.
ก็โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องมาทีวีดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนยิงหัวนะครับ ยิงง่ายนะครับทุกคน นี่ทุกคน อันนี้คือลากปกติเลยทุกคน เกมสอง นี่นะครับทุกคน เราก็เป้าไว้บนหัวนะ อันนี้สูตรที่สองนะ นี่ครับ อย่างนี้ครับทุกคน เป้าไว้บนหัว เฮ้ย มันเป็นอะไรเนี่ย ทุกคนมาดูการนั่งตั้งไอวอลนะครับ ทุกคนแบบเต็มๆเลยนะครับ ทุกคนสอนทุกแบบเลยครับ ลืมสอนการยิงอีกแบบนะครับ คือการลากตัว J ครับทุกคน เอาเป้าไว้ด้านข้างตัวแล้วก็แล้วก็งัดขึ้น นี่นะครับทุกคนแรงๆไง ดี พี ไอ ผมมันเยอะแล้วครับ อ่า ถ้าลากแรงเกินก็จะเลยหัวนะ พอดีตอนรอบที่แล้วครับ ปุ่มเหมือนจะมีปัญหาแล้วครับ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ายังเป็นเหมือนตอนนั้นไหม แต่ดีขึ้นกว่าตอนนั้นครับ นี่ครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ การตั้งไอบอลครับ มันตั้งเร็วมากเลยครับ ถ้าใช้สูตรเนี้ย นะครับทุกคนประมาณเนี้ย เออ ทุกคน มาทุกคน ต่อต่อ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายนิ้วให้ดูนะครับทุกคน อย่างแรกคือทุกคน ยิง ยิงแล้วก็กดไอวอลพร้อมกับนั่งทันที นี่นะครับทำให้มันคล่อง นี่ทุกคน อันนี้คือตั้งไอวอลธรรมดา อันนี้คือยังตั้งธรรมดานะครับทุกคน มาดูการตั้งกลับหลังนะครับ ไม่ว่าจะตั้งกลับหลังหรือว่าตั้งหมุน ก็เหมือนกันทั้งคู่ แค่ตั้งหมุนยากกว่านะครับ ตั้งหมุนให้มันมาอยู่หน้าตัวเองแล้วกลับหลังไปอีกด้านหนึ่งยากกว่าการที่จะให้มันตั้งกลับหลังหันหลังให้เรานะครับทุกคน ส่วนใหญ่ผมจะทำได้แค่ จะทำได้แค่แบบ เอาใหม่ครับท่านนึง ปุ่มมันแบบเนี่ย ปุ่มปุ่มปุ่มตอนยิงผมมันอยู่ใกล้เกิน อ่ะเอาลงมาหน่อย มาทุกคน ดูกันใหม่นะทุกคน เนี่ยทุกคน ถ้าเราหมุนแรงกว่านี้รับรองว่าตั้งอยู่ด้านหลัง ว่าต้อง ดี พี ไอ เหรอ ถ้าปรับตามผมเนี่ยได้นะ สูงสุดแล้วนะ สามร้อยหกสิบ เนี่ยครับ ตั้งกลับหลังเป็นอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันนั่งนะ เมื่อกี้นั่งกลับหลังอะ จะเท่กว่า นี่ครับทุกคน เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน หมุนแรงๆอะ มันไม่ต้องแรงมากทุกคน ก็ไม่รู้จะจะทำยังไง บอกคนดูได้ว่ามันต้องทำไงอย่างเงี้ย มันบอกยากนะทุกคน การตั้งหมุนเนี่ย แล้วใครคิดอ่ะ ผมดูจากสองสองมาเนี่ย ผมมาสอนต่ออีกทีนึงเนี่ย ผมทำได้เนี่ย ปุ่มเหมือนสองสองเป๊ะแล้วของผมอ่ะ เนี่ยทุกคน อันนี้ไม่ได้ตั้งกับหลัง เนี่ยทุกคน แค่เนี้ย แค่ตั้งบิดซ้ายเนี่ยมันเท่แล้วทุกคน แล้วอีกอย่างนึงคือมันกันศัตรูได้ครึ่งหนึ่งนะทุกคน แล้วเราออกไอวอลได้ทันทีทุกคน อันนี้ข้อดี ทุกคนไม่ต้องไปนั่งตั้งกับหลังหรอก ทุกคนไม่ได้ช่วยอะไรมาก เดี๋ยวผมทำดูให้ใหม่นะ ลองตั้งธรรมดานะทุกคน นี่ทุกคน แต่เมื่อกี้กดไปสองรอบเลย ไอวอลหมด รอนะ เนี่ยทุกคน เฉียงซ้าย เรายิงเฉียงซ้ายปุ๊บ หมุนแรงๆที่สุด รับรองว่าไอ้วอลเนี่ยไปอยู่ด้านหลังเราแน่ แต่ถ้าแรงก็อยากให้มันไปอยู่ด้านหน้าก็หมุนแรงกว่านี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าผมเนี่ย ผมจะไม่ค่อยทำได้เลย เนี่ยทุกคนมันทำได้อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยไอ้วอล เห็นไหมทุกคน เนี่ยแค่นี้ก็พิ้วแล้วทุกคน อะตั้งธรรมดาก็พิ้วแล้วทุกคน ยิงหัวได้ ยิงคมได้ทั้งคู่ ถ้ายิงคมตั้งไอวอลพิ้วนะโอ้โหทุกคนโหดมากเลย เนี่ยทุกคน โอ้ยแหลก เนี่ยครับ จะไม่อยากตั้งก็ได้ทุกคน เนี่ยมันเร็วขนาดไหนทุกคนดูดู ดี พี ไอ ผม เนี่ยมันก็ทำให้ เนี่ยแค่ไอวอลกันได้เรานิดเดียวแล้วโผล่ออกมาเลยแล้วก็ยิงเลย โอ้ทุกคน อันนี้ก็กันได้เยอะแล้ว บิดซ้ายกันตัวเองได้แล้วเนี่ย อันนี้ผมสอนทุกแนวเลยครับ ตั้งแต่ตั้งไอวอลธรรมดา ตั้งไอวอลบิดซ้าย ตั้งไอวอลหมุนกลับ แล้วก็ตั้งไอวอลหมุนไปด้านหน้า หมดทุกสูตรแล้วครับทุกคน สำหรับการเล่นสองนิ้วด้วย สเต็ปนี้เล่นสองนิ้วนะครับทุกคน สามนิ้วนี่ผมเอาไว้กดเปลี่ยนเปลี่ยนปืนอย่างเงี้ย ทำได้เหมือนกันทุกคน เนี่ยอย่างแค่เนี้ย เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ถ้าเล่นสามนิ้ว เนี่ยทำได้ เนี่ยก็หมุนกลับหลังได้ สามนิ้วก็ไม่มีอะไรยากครับทุกคน ก็เราไม่ต้องกดเปลี่ยนปืนเลยครับ เรากดบุบเปลี่ยนปืนบนหัวเลย เอาใหม่ทุกคน มาดูการ มาดูการนั่งตั้งไอวอลกลับหลังอีกรอบนึงนะครับ คือทุกคนต้องสมมติลากขึ้นใช่ไหม ทุกคนบิดเลย คือทุกคนต้องสมมติลากขึ้นใช่ไหม ทุกคนบิดเลย เฉียงไปด้านนี้เลย เฉียงไปด้านนี้ทุกคนแรงๆ แล้วก็ ทำให้มันชินทุกคน มันจะทำได้ เอาใหม่ สังเกตไหมครับทุกคน เนี่ยเมื่อกี้ตั้งไอ้บอลบิดบังหน้านะครับ เออ เนี่ยไอ้บอลอยู่ด้านหลังทุกคน ก็ ก็ ก็พอแค่นี้ครับทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันกับคลิปใหม่นะครับทุกคน ติดตามด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆนะครับทุกคน บ๊ายบายครับทุกคน ไปดูไฮไลท์กันเลยทุกคน
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, somehow I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be done, I'm so confused. You're starting it, now I'm in a month. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't be your bed. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything.